ถ้ากูไม่เอามึงใคร จะมาเอาคนอย่างมึงวะ
ใหญ่รับเองครับคุณพ่อ
ใหญ่
พ่อใหญ่
พูดอะไร
พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงลูก
หมายความว่า ใหญ่จะแต่งงานกับแพรวครับ
พี่ใหญ่
พ่อใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะลูก พ่อใหญ่ก็รู้ ว่าชีวิตแพรวพันธุ์ต้องเจออะไรมาบ้าง พ่อใหญ่มั่นใจแล้วใช่ไหมลูก
ก็เพราะผมรู้ทุกอย่าง ผมเลยจะแต่งงานกับแพรวไงครับคุณแม่
ถ้าผู้ใหญ่มั่นใจ ถ้าผู้ใหญ่มั่นใจ ว่าดูแลแพรวพันธุ์ได้ จะรับผิดชอบชีวิตของแพรว แม่ จะเป็นแม่งานให้เองนะลูก
คุณหญิง หญิงบ้าไปแล้วเหรอ นี่มันชีวิตลูกเราทั้งคนเลยนะ ไม่เห็นหรือไง ใครแต่งก็ตายอ่ะ
คุณพี่ ยอมรับการตัดสินใจของลูกหน่อยสิคะ ลูกโตพอแล้วนะคะคุณพี่
คุณหญิง จกกี่จกการดีนะ หน้าใหญ่ จะจัดงานให้ลูกเหรอ ไม่ห่วงชีวิตลูกหรือไง
พี่
นี่หรือแม่ที่รักลูก จะให้ลูกเสี่ยงตายเหรอ คุณหญิง ได้ ฉันไม่เคยขัดอยู่แล้ว ฟังเอาไว้นะ ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับตาใหญ่ ฉันไม่ไว้คุณหญิงแน่ แล้วมึงด้วย มึงฟังกูเอาไว้ให้ดี ถ้างานแต่งมึงกับตาใหญ่ ลูกกูเป็นอะไรขึ้นมาแม้แต่นิดเดียว กูเนี่ยแหละ จะฆ่ามึงด้วยตัวเอง
พี่ คุยกับน้องเถอะลูกนะแม่จะไปคุยกับพ่อเอง คุณพี่
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรแพรวไม่ต้องร้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องร้อง แต่งครั้งสุดท้าย กับพี่ เจ้าแต่ง ครั้งนี้ ดี แน่ พี่จะเป็นคน ลบรอยแผล จะขอดูแล และใคร จงหยุดอะไร อำลา ให้พี่รักษา แผล ใจ ไม่ต้องร้อง พี่ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ อย่าร้องไห้ เจ้าไม่ต้องกลัวทั้งนั้น
ความคิดของแพรวพราว ไม่อยากให้คุณใหญ่รับผิดชอบ
แล้วจ้า
กับชีวิตตัวเอง แต่คุณใหญ่ก็ห้ามเอาไว้
คุณใหญ่
ทำไมต้องทำแบบนี้อะ แพรวรังเกียจพี่ใหญ่เหรอ
แพรไม่ได้รังเกียจคุณใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าชีวิตของคุณใหญ่ มันมีค่า มากเกินกว่าผู้หญิงอย่างแพรวจะคู่ควร แพรวมันเป็นผู้หญิงสกปรก แพรวไม่ใช่หญิงสาวบริสุทธิ์แล้วนะคุณใหญ่ คุณใหญ่เป็นคนดี แพรวไม่อยากให้คุณใหญ่ จะต้องมาผูกชีวิตกับผู้หญิงอย่างแพรวด้วย แต่แพรวอยากจะขออะไรสักอย่างจากคุณใหญ่ คุณใหญ่จะให้แพรวได้หรือเปล่าคะ
ได้ ได้
แพรวขอเรียกคุณใหญ่ ว่าพี่ใหญ่จะได้หรือเปล่า ตั้งแต่แพรวเสียพ่อกับแม่ไป พี่ใหญ่เป็นคนเดียว ที่ไม่เคยรังเกียจแพรวเลย แต่แพรว ไม่อยากจะให้คนที่แพรวรัก จะต้องเสียไปอีกคนหนึ่งแล้ว ชีวิตนี้แพรวไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ปล่อยให้แพรว ได้ไปอยู่กับครอบครัวของแพรวนะคะพี่ใหญ่
แพรว
อย่ายุ่งกับแพรวเลย
แพรวตั้งใจฟังพี่ให้ดีนะ พี่รักแพรว รักตั้งแต่วันแรกที่เห็นหน้าแล้ว แต่พี่แค่ไม่มีโอกาสได้บอก แพรวจำได้ไหม วันแรกที่แพรวมาบ้านหลังนี้ พี่บอกแพรวว่า พี่จะดูแลแพรวเอง แต่พี่ไม่เคยมีโอกาสได้ดูแลแพรวเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวพี่ พี่ก็จะไม่มีวันทิ้งแพรว แล้วฟังพี่ดี พี่ไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะระหว่างพี่กับแพรวเลย ต่อแต่นี้ไป พี่จะไม่ทำให้แพรวต้องเสียใจอีก ให้พี่ได้ดูแลแพรว พี่ขอ แต่งงานกับพี่นะแพรว แต่งงานกับพี่
พี่รักแพรวจริงๆใช่ไหม
พี่สัญญา
พี่ใหญ่อย่าหลอกแพรวอีกนะ